ลุงเอฟหนีอะไรบอกก่อน
ป้าก้อย เขาบอกว่าถ้าเราอยู่ที่นี่นานนะมันจะมีจระเข้ตัวใหญ่
เฮ้ย อาถ้ามีจระเข้เหรอครับ
มีจริงๆตรงไหนไหนชี้
ตรงไหน
อุ้ย
ลุงเอฟดึงแล้วลุงเอฟดึงลุงเอฟดึง
เฮ้ยเราจะเอาไปแกงไอ้เอาไปทอดให้อาเธอร์กิน
ลุงเอฟ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูดิอุ้ยเป็ดไปแล้วอ่ะ
โอ้ คุณเขาดึงแรงมากเลยอะ
เขาดึงแรงมากเลยอ่ะอาเธอร์ช่วยลุงเอฟดึงแล้วอาเธอร์ help help
สวัสดีครับ อุ้ยวันนี้เด็กๆทำอะไรกันครับเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวน้องน้องอย่าเอาหัวเข้าไปสิตัวนี้เขาดุด้วยเนี่ยตัวใหญ่ขนาดเนี้ยเด้เดี๋ยวเขากัดแต่ว่าทำไมทุกคนไม่กลัวเลยอะ อ้าวรูปปั้นเหรอไหนขอดูหน่อยอาเธอร์มันเป็นรูปปั้นเหรอ อ้าวมันเป็นรูปปั้นแล้วทุกคนครับทุกคนอยากเจอตัวจริงไหมล่ะ จระเข้จริงๆเลยนะไม่ใช่รูปปั้นแบบนี้นะ ตัวใหญ่ๆเลยอะ มางั้นถ้าอยากเจอนะเดี๋ยวเราจะพาไปดูครับพาเพื่อนๆไปดูด้วยจระเข้วันนี้เรามาดูจระเข้ที่บึงบรเพชรนะครับจังหวัดนครสวรรค์ไปเราขึ้นไปเลยครับบนนู้นครับมีจระเข้ตัวใหญ่ไปไปกัน นี่ตรงนี้ก็มีของจริงแต่แต่เนี้ย อันนี้ลูกมันใช่ไหมเราจะไปดูตัวใหญ่เลยเหรอเอาไปครับไปไปดูตัวใหญ่กันเอานี่นี่นี่จระเข้นี่นี่นี่ ใช่ไหมใช่จระเข้ไหมครับ มาดูหน่อยสิเอาเหมือนจระเข้เลยอะ
สวัสดีครับ
จระเข้เงินทอง
จระเข้เงินทองเหรอโอ้โห นี่ครับอันนี้ไม่ใช่นะตัวเงินตัวทองนะเนี่ย
โอเคค่ะลุงเอฟนี่ลุงเอฟเอาอะไรมาเนี่ย
เบ็ดครับเบ็ดตกปลา
เหยื่อใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
ครับ อันนี้นะครับเราจะมาตกจระเข้กันนะครับป้าก้อยถ้าตกได้เราไปทำอะไรกินเดียว
ต้องถามอาเธอร์แล้ว
เอาเหรออาเธอร์ครับ
อาเธอร์ครับถ้าเราตกจระเข้ได้เราเอาไปทำอะไรทาน
ถ้าเราตกจระเข้ได้เอาไปทำอะไรกินดี เอาไปลาบอ๋อทอดทอด
ทอด ทอดทอดอาเธอร์บอกทอดทอดจระเข้เลยเหรอ อ่ะงั้นลุงเอฟตกเลยไหม
ไป
อ่ะลุงเอฟนั่งตกตรงนี้เลยนั่งลงนั่งลงโอเคอาเธอร์ตกกับลุงเอฟ
ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง
ไม่ผิดผิดคิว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 
คิดคิว อาเธอร์ครับ
โอ้สองคนนี้ตกจระเข้กันน่ะอุ้ยอุ้ยเข้ามาแล้วอะ
นี่
ระหว่าง
โอ้ยเขามาเยอะมากเลยป้าก้อยดูสิเขามาอยู่ตรงกลางเลยอะ
โอ้โห โอ้ย ลุงเอฟดึงแล้วลุงเอฟดึงลุงเอฟดึง
เฮ้ยเราจะเอาไปแกงไอ้เอาไปทอดให้อาเธอร์กิน
ลุงเอฟ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูดิอุ้ยเป็ดไปแล้วอ่ะ
โอ้ คุณเขาดึงแรงมากเลยอะ
เขาดึงแรงมากเลยอ่ะอาเธอร์ช่วยลุงเอฟดึงแล้วอาเธอร์ help help ไอ้ช่วยกันดึงแล้วอาเธอร์เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย สรุปได้จระเข้ไหม
ไม่ได้ครับเดี๋ยวเราเอาอีกรอบนึงนะ
อีกรอบนึงโอเคไหมโอเคโอเค
ได้ได้ อุ้ย
อุ้ยติดแล้วลุงเอฟลุงเอฟติดแล้วอุ้ยอ่าลุงเอฟอาเธอร์ช่วยหน่อยเร็วช่วยหน่อยเร็วอาเธอร์โอ้ย
อุ้ย เอ้ยอาเธอร์ช่วยกันหน่อยเร็ว อุ้ย
โอ้โห
อุ้ย
อุ้ย เบ็ดขาดเหรอ
เบ็ดขาดเลยอ่ะ
ไหนลุงเอฟเอามาดูหน่อย
ดูสิ อุ้ยเบ็ดขาดเลยป้าก้อย
เราได้จระเข้ไหม
ไม่ได้ครับ
อุ้ยถ้างั้นอันตรายมากเลยนะถ้าเด็กๆเจอจระเข้ต้องแบบอย่าไปใกล้ใช่ไหมคะลุงเอฟ
ใช่ใช่
อาเธอร์ถอยออกมาเร็วดูดิเขากินเขากินอันนี้ไปเลยอาเธอร์กลัวไหม
ตัวไหมอ่ะ
กว่า
กลัวโอ้โหดูดูพี่ฝนตกบ้างพี่ฝนอุ้ยพี่ฝนต้องตกสองคนเลยเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูพี่ฝนดิพี่ฝนเป็นไงบ้างพี่ฝน
ตอนนี้เราดูเด็กๆดูคนนู้นเขาตกน้ำแล้วนะป้าก้อยคนนู้นอ่ะ
อ้าวพี่ฝนติดแล้วดึงพี่ฝนดึงช่วยกันดึง
ช่วยกัน
เอ้ยอาเธอร์ไปช่วยดึงเอ้ยโอ้โห
อาเธอช่วยหน่อย อุ้ย
อ้าวจระเข้แหละ
อุ้ยจระเข้ไปไหนอ่ะ
ช่วยดิฝั่งนี้ดิ
อ้าวหลุดอีกแล้วอ่ะ
เบ็ดขาด พี่เต้พร้อมยังพี่เต้แกว่งน้ำหน่อยแกว่งน้ำหน่อย มาแล้วมาแล้วพี่เต้มาเต็มเลยพี่เต้
โอ้ตัวใหญ่มาแล้วเนี่ย
ตัวใหญ่มาแล้วโอ้โหตัวใหญ่มากเลยพี่เต้จัดการพี่เต้โอ้ยโอ้โห โอ้โห หุยแสดงว่า ได้ไหมพี่อู
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เมื่อกี้ตัวใหญ่กัดด้วย
อยากให้มันงับเชือกเปล่าอ่ะ
โอ้เป็นเพราะเขาตัวใหญ่เกินเหรอ
เชือกเขาไม่งัดหรอก
ใช่
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เอ้าอุ้ย อุ้ยช่วยด้วยครับ
ตัดที่ไหนล่ะ
อ้าว
ของปลอม
มุกรีบตัดจบจังเลยอ่ะ
ก็เหรอ โอ้ยังไม่มาอุ้ย
อุ้ย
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 เนี่ยบอกว่าเขาเทให้ให้กินหมดเลยอ่ะเมื่อกี้
ไม่ใช่อ่ะอุ้ย
เขาบอกว่าถ้าเราอยู่ที่นี่นานนะป้าก้อยจะมีแม่จระเข้ขึ้นมานะ จริงๆ
เต้เต้เห็นอะไรอ่ะ อุ้ย
อะไรครับอุ้ยอุ้ยคนนี้เป็นไรอุ้ยเป็นไรอุ้ย
เต้คนนี้เป็นไร
อุ้ยเอาแล้ว
ผีจระเข้เข้าสิงเหรอ
เอาแล้วอุ้ย
ซัดที่ไหนอ่ะ
อ้าว
เอา
คนเนี้ยเขาชอบเล่นมุกครับ
ลุงเอฟ ทุกคนหันไปดู
ผมว่าใช่
โอ้โหจระเข้ตัวใหญ่ทุกคน
ไปสิรออะไร
เอ้า
เฮ้ยอาเธอร์หนีอะไรอ่ะอาเธอร์ ไอ้
ไปแล้ว โอ้ยไปเร็วไปเร็วไปเร็วเร็วเร็ว
ไปเร็วอุ้ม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 ลุงเอฟหนีอะไรลุงเอฟ ลุงเอฟหนีอะไรบอกก่อน
ทุกคน เขาบอกว่าถ้าเราอยู่ที่นี่นานนะมันจะมีจระเข้ตัวใหญ่
เฮ้ย อาเธอร์มีจระเข้เหรอครับ
มีจริงๆตรงไหนไหนชี้อุ้ย
ตรงไหน งั้นเราก็ไปกันดีกว่าเร็วๆ
ไปสิครับไอ้เร็ว เอ้าน้องน้อง น้องครับมันมีจระเข้วิ่งตามเรามาเรารีบหนีกันเร็ว
น้องหนีค่ะจริงๆค่ะน้องไปเร็ว
อุ้ยน้องคนคนนี้ต้องรีบเลยนะเขาเหมือนเขาไม่เชื่อนะจริงๆมีนะเนี่ย
ไปเร็ว ไปเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว
ไปเร็ว เอ้าน้องน้องครับมันมีจระเข้ตัวใหญ่อยู่ตรงนู้นน้องนั่งทำอะไรตรงนี้เนี่ยไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปไป
รีบหนีแล้วไปเร็ว อาเธอร์ไปเร็ว อ๋อลืมนะโอ๊ยโอ๊ยเอาไปไปไปป้าก้อยถือให้
ลืม ลืมครับ อุ้ยน้องคนนี้เขาคนดีเนี่ยเขาลืม
ไปเร็ว ไปไปไป
ขยะด้วย
อุ้ยอาเธอร์เจออะไรครับ
อาเธอเจออะไรเหรอครับ
อาเธอร์เจออะไรเจอเข้เหรอ มาตามกัดอาเธอร์มาเหรอ งั้นเรารีบหนีอาเธอร์รีบหนีเร็วเร็ว
ไปเร็ว
มากันยังไงเนี่ย
น้องคนนี้เขานั่งดูอะไรไม่รู้ปะก้อยลุงเอฟก็บอกอยู่ว่ามีจระเข้ตัวใหญ่
เหรอ งั้นสำหรับคลิปนี้
อาเธอร์บอกมีตรงนี้อีกอะ
ตรงนี้ก็มีเหรอ
ตรงนี้เราหนีก่อนดีกว่า
สำหรับคลิปนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เป็นกำลังใจให้น้องอาเธอร์ตัวน้อยด้วยนะครับ
จะได้หนีหนีจระเข้ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ไปไปเร็วอาเธอร์ไปอยู่ตรงไหนนะ
ไปงั้นเราไปกันเลยอาเธอร์บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
จระเข้อยู่ไหนนะ
ไหนอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
ไปเร็ว
อุ้ยตัวใหญ่
ขี่ไม่ขี่ป่าโบกมือ bye bye คุณมีจระเข้เลยอยากกันนะสาวซ้อนท้ายป่ะคุณหมอ นี่แหละครับคุณหมอก็บอกอยากได้ทั้งสี่ห้าคนนะยังไงสนใจครับติดต่อคุณหมอได้เลยครับนี่แหละฮะซ้อนท้ายฟรีนี่แหละครับนอนไม่นอนป่าโบกมือ bye bye ทีเดียวมันนุ่มมันนิ่มกว่าคุณหมอ นี่แหละครับจระเข้มีลิ้นนะครับแต่ไม่สามารถกระโดดขึ้นลงได้นะครับเพราะว่ามีพังผืดหุ้มติดอยู่ทางด้านล่างครับทำให้กระโดดขึ้นลงไม่ได้ครับอ่าเดี๋ยวเรามารับมาชมกันต่อเลยครับและเปิดลำคอครับล้วงไม่ยังช้าครับ
โอ้โห
แหมล้วงแบบไม่มองครับลุยอยู่นะโอ้ยเกือบไปแล้วจะรีบไปนะอ้าปากโลก
เขาล้วงคอเลยอ่ะ กลัวไหม ตบมือให้เขาหน่อยสิเก่งมากเลยตบมือตบมือ
ยังอยู่ก็เหมือนเดิมขอเสียงปรบมือให้แสดงหน่อยครับ
อาเธอร์ตบมือนะครับตบมือหน่อย อุ้ยอาเธอร์ดูนี่
น้ำหัวครับค่อยๆฮะใส่ไปในปากแบบนี้ครับใส่ไม่ใส่ปากบอกมือ
อาเธอร์ครับ โอ้โหเขาทำอะไรน่ะ
bye bye
โอ้โห
กัด
กัดเลยเหรอ
ด้วย
ช่วยด้วยอาเธอร์บอก help me help me หน่อย help me อาเธอร์พูด help me
ไป
help me โอ้
โอ้โหอยู่ครับหมอ ยังอยู่ครับยังไม่ขาดขอเสียงปรบมือให้แสดงหน่อยครับ
ตบมือหน่อยเลยตบมือหน่อย อาเธอร์ครับอาเธอร์โยนให้จระเข้หน่อยได้ไหม อ่ะโยนเลยครับ
อ่านี่ครับเป็นแบงค์ปล่อยลงน้ำได้เลยครับไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายหรือขวาครับ
อุ้ย อุ้ยล่วงล่วงไปแล้ว เอาใหม่เอาอีกอันหนึ่ง
ปล่อยลงน้ำได้เลยครับอ่าแบบ
โยนโยนโยนแรงๆเลยนะอันเดียวพออ่ะโยนแรงๆหนึ่งสองสาม โอเค
เฮียเฮียรู้ไหมตังค์ผมอะผมโยนไป รู้ไหมมันไปไหน
ไปไหนครับ
ลงน้ำ
ลงน้ำไปเลย
ตรงนู้นตรงที่มันจระเข้อยู่
เอาแล้วเขาจะหาเจอไหมล่ะ
ไม่รู้เดี๋ยวเขาสูบน้ำออกมั้ง